เป็นเรื่องปกตินะครับ หากเกมเกมหนึ่งเนี่ยมัน mass แล้ว มีฐานลูกค้าและ commu ที่เหนียวแน่นเนี่ย ก็จะเกิด marketing ส่งเสริมการขายอย่างเช่นการแข่งขันขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมภายในเกม หรือในรูปแบบของ e-sport และ Ragnarok ก็เป็นหนึ่งในนั้น การแข่งขันในรูปแบบ e-sport ของ Ragnarok เนี่ย เรียกได้ว่ามีประวัติมาอย่างยาวนานและเก่าแก่มากที่สุดเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะการแข่งขัน RWC หรือ Ragnarok World Championship ครั้งแรกในโลกเนี่ย เกิดขึ้นเมื่อปี 2004 โดยเป็นการแข่งขัน player 7 คนปะทะ player 7 คน จากนั้นการแข่งขันในรูปแบบ 7 vs 7 เนี่ย ก็กลายเป็นที่แพร่หลายไปหลายประเทศ และกลายเป็นกฎสากลของเกมเกมนี้ไปเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งแน่นอนประเทศไทยก็มีการแข่ง Ragnarok เหมือนกัน โดยจะใช้ชื่อว่า RTC หรือ Ragnarok Thailand Championship ในยุคแรกเริ่มของการแข่งขันรายการนี้นะ คือการเฟ้นหาตัวแทนทีมประเทศไทย เพื่อไปแข่งขันในรายการ RWC นะครับ แต่หลังจากที่ทางเกาหลีไม่ได้จัด RWC มาอย่างยาวนานเนี่ย การแข่งขัน RTC จึงกลายเป็นการแข่งขันประจำปีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยไป และในเดือนตุลาปี 2024 นี้ทาง GGT หรือ Gravity Game Tech ก็ได้จัดการแข่งขัน RTC ขึ้นมา แต่ครั้งนี้ถือว่าแปลกตาประหลาดใจและเซอร์ไพรส์กันสุดๆเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะกฎใหม่ของการแข่งขัน RTC ในปีนี้ คือการแข่งขัน 20 vs 20 อันนี้คือการแข่งขันแบบออฟไลน์นะครับ เดี๋ยวขออธิบายให้เข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าการแข่งขันแบบออฟไลน์เนี่ยคืออะไร ปกติเนี่ย การแข่งขันออนไลน์ก็คือเหมือนเรานั่ง guild war อยู่ที่บ้านอ่ะ อันนี้คือออนไลน์ แต่แบบออฟไลน์อะครับคือการไปแข่งขันบนเวทีอ่ะ แล้วทุกคนลองนึกภาพดิ ที่งานแข่งแม่งมีคอม 40 เครื่องอยู่บนเวทีอ่ะ มันจะอลังขนาดไหนวะ ซึ่งในปีนี้เนี่ยมีกฎหลายอย่างที่เปลี่ยนไปจากเดิมมากเลยนะครับ อย่างเช่นปีนี้จะมีการบันทึกลงทะเบียนนักแข่งเอาไว้ ไม่ให้แข่งเกินคนละ 1 รายการนะครับ อย่างที่รู้กันนะว่าปัจจุบันเนี่ย Ragnarok PC อ่ะมีอยู่ 3 เซิร์ฟด้วยกัน นั่นก็คือ Ragnarok Gravity อันนี้คือคลาส3 Ragnarok Classic GGT นั่นก็คือเซิร์ฟคลาสสิกที่มีแค่ High Class และ Ragnarok Landverse ที่เพิ่งเปิดมาใหม่ ซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ NFT แล้วปีนี้เนี่ยไอ้3เซิร์ฟที่ว่ามาเนี่ยมีจัดแข่งหมดเลย แล้วปกติอะเมื่อก่อนเนี่ยใครจะแข่งกี่รายการก็ได้นึกออกปะอย่างแบบไปแข่งคลาส3แล้วก็มาแข่งคลาสสิกต่อ แต่ตอนเนี้ยนักแข่งทั้งหลายเนี่ยเลือกแข่งได้เพียงรายการเดียวเท่านั้น แถมในการแข่งทั้ง 3 เซิร์ฟเนี่ยยังมีจุดแข็งจุดเด่นแตกต่างกันไปอีกทำให้น่าเสียดายเป็นอย่างมากเลยนะครับ ว่าแบบมันลงได้แค่รายการเดียวอะอย่างแรกคลาส3เนี่ยคือการแข่งขัน RWC ที่เป็นเวทีระดับโลกอะ ส่วน Ragnarok Classic ก็แหวกแนวที่ปกติจะเป็นการแข่ง 7vs7 แต่ปีนี้กลับเป็น 20vs20 อ่ะ ส่วน Landverse นี้ก็มีเงินรางวัลสูงสุดใน 3 เซิร์ฟนี้เลย เพราะรางวัลการแข่งเนี่ยร่วมๆ7ล้านเลยนะ แต่ละกิลด์อ่ะเลยต้องจัดสรรปันส่วนนักแข่งในกิลด์กันเป็นอย่างดีว่าใครจะลงแข่งรายการไหนอะไรยังไงบ้างทำให้ปีนี้ถือว่าแปลกใหม่ท้าทายดีมากเลยครับ ส่วนกฎอีกอย่างที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือการหาตัวแทนทีมทั้ง 4 เพื่อไปแข่งขันในงานออฟไลน์ ปกติการจะหาทีมที่จะไปแข่งในงานเนี่ยจะหาจากการที่ guild war เก็บแต้ม ประมาณว่าทีมงานจะระบุบ้านมาให้ว่าหลังไหนมีคะแนนกิลด์ที่อยากจะไปแข่งก็จะเข้าไปชิงบ้านเพื่อครอบครองบ้านหลังนั้นเอาแต้ม แล้วถ้าไม่อยากให้ศัตรูเนี่ยไปแข่งหรือเข้าไปอยู่ใน 4 ทีมที่จะได้ไปงานแข่งอ่ะ ก็เอาพันธมิตรเราไปตัดแต้มแย่งบ้านที่มีคะแนน จนอีกฝ่ายไม่มีแต้มไปเข้ารอบ จากนั้นทีมที่มีแต้มสูงสุดก็จะได้รับเชิญไปแข่งในงาน ซึ่งแต่ละกิลด์ก็จะส่งตัวแทนทั้ง 7 คนไปแข่งในงานอีกอะไรประมาณเนี้ย แต่ในปีนี้นะครับ การเก็บแต้มกลับกลายเป็นกิลด์1กิลด์สามารถมีสมาชิกได้แค่ 28 คน แถมยังเป็นบ้าน war พิเศษอีก แล้วพอมีแต้มมากพอจนเข้ารอบไปได้แล้วเนี่ย ก็จะไปแข่งกิลด์ชนกิลด์1ต่อ1เลย แต่ว่ากฎก็เหมือนเดิมนะครองบ้านเพื่อเอาตั๋วไปแข่งในงานออฟไลน์อีก ไม่ใช่โซนกิลด์นะ แต่เป็นการแย่งบ้านครองบ้านอะให้หมดเวลา อารมณ์เหมือนเซิร์ฟเถื่อนประมาณนั้นนะครับ จากที่เป็นการแข่งทีมก็กลายเป็นการแข่งขันของกิลด์ไปทำให้สมาชิกในกิลด์เนี่ยมีส่วนร่วม เอาจริงการที่เขาออกกฎใหม่นี้มา ผมว่ามันน่าสนใจนะ แต่ว่าแอบติดนิดนึงคือการแข่งขันออฟไลน์มันเป็นการแข่งเหมือนเดิมอะเป็นการชิงบ้านอะ แทนที่จะเป็นการชนโซนอ่ะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนกฎหรือเปล่านะ แต่ก็อยากให้เปลี่ยนจริงๆอ่ะ มัน ลองนึกภาพดิไปงานแข่งไปเชียร์แข่งเหมือนเชียร์มวยอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นการแย่งบ้านครองบ้านกันแทนอ่ะ มันแปลกๆปะวะ <laughs> ก็ถ้าใครได้ดูคลิปวิธีดู RTC ให้เป็นในช่องผมแล้วอ่ะ ก็ถือว่าพระป่าคว่ำเลยนะ อุตส่าห์ทำคลิปไกด์อย่างดีว่าแข่ง 7-7 เนี่ย ดูยังไงถึงจะสนุก แต่ปีนี้พี่เปลี่ยนกฎกติกาซะไปไม่เป็นเลย แต่มันถือว่าแปลกใหม่ดีนะ อันนี้ชอบเจ๋งดีอ่ะ ก็รอดูกันครับว่าการแข่งขัน 20 vs 20 เนี่ย คอม 40 เครื่องมาตั้งชนกันเนี่ย มันจะอลังการขนาดไหน แล้วปัญหามันจะเยอะขนาดไหน เพราะว่าถ้าใครเคยดูแข่งอ่ะ การแข่ง 7-7 เนี่ยเขายังหลุดแล้วหลุดอีกจนแบบรอเป็นชั่วโมงและแข่งไม่กี่นาทีอะไรอย่างนี้เลยนะ เอาเป็นว่าเอาใจช่วยทีมงานแล้วกันครับ ทั้ง 3 เซิร์ฟเลย ถือเป็นการ run วงการอย่างดีเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Landverse นะครับ ที่คอนเซปต์ของเขาเนี่ย คือการ ผลักดัน e-sport ของเกม Ragnarok เนี่ยให้ไปจุดที่สูงกว่านี้ โดยการเพิ่มเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 7 ล้านเลยนะอ้อปีนี้พิเศษหน่อยครับ การแข่งขัน RWC ในปีนี้เนี่ย ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ เพราะปีที่แล้วเนี่ยเราได้แชมป์โลกมาแล้ว โดยในปีนี้เนี่ยจะใช้ชื่องานแข่งว่า ROS 2024 ไปเชียร์ทีมไทยคว้าแชมป์โลกอีกสมัยกันครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจ บ๊ายบาย